มาถึงกลุ่มสุดท้ายสักทีนะครับ กลุ่มที่ 5 ใช่ไหม ถ้าเราจบตรงนี้คือ อันนี้คือเราจบทั้ง 30 สูตรแล้วนะครับไม่เชื่อมาดูกัน ดูกันนะครับ กลุ่มที่ 1เนี่ยนะครับ ที่เราเรียนไปเนี่ยก็คือตั้งแต่ข้อที่ 1 ใช่ไหมครับ ไล่มาจนถึงข้อที่ 9 ใช่ไหมครับ เราเรียนไปละ1ถึง9นะครับปึ๊บ เรียนแล้ว1ถึง9เรียนแล้วกลุ่มที่ 1 ถูกไหมครับ ต่อมากลุ่มที่2เนี่ยก็คือพวกกลุ่มที่เป็นฟังก์ชันตรีโกณธรรมดาใช่ไหมครับ มันจะมีตรีโกณผกผันตรีโกณไฮเปอร์โบลิกเต็มไปหมดเลย แต่ว่ากลุ่มที่2เนี่ยนะครับ มันคือ ตรีโกณธรรมดาครับ ตรีโกณธรรมดาเนี่ยก็จะไป ไซน์ cos tan sec อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ13 14 15 16 17 18 ถูกไหมครับ นี่คือกลุ่มที่2ถูกไหมครับ กลุ่มที่3นะครับ กลุ่มที่3เนี่ยจะเป็นกลุ่มไฮเปอร์โบลิกตรีโกณไฮเปอร์โบลิก สูตรจะคล้ายกับตรีโกณธรรมดามากเลยครับ แต่แค่เครื่องหมายของการ diff เนี่ยจะแตกต่างนิดนึงนะครับ กลุ่มตรีโกณไฮเปอร์โบลิกก็คือกลุ่มพวกนี้ครับ นี่25 25ถึง30ครับ โอเคไหมครับ แล้วกลุ่มก่อนที่เราจะเป็นกลุ่ม log เนี่ยนะครับ ก็คือเราจะไปเจออีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นตรีโกณมิติแปลกๆใช่ไหมครับ เขาเรียกว่าเป็นตรีโกณมิติผกผันนะครับ หรือว่า arc นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น สูตรที่ 19ถึง24 ครับ ทีนี้มันเหลืออะไรอยู่บ้างครับจริงๆแล้ว log หรือมี log ด้วยลืมไป มี log ด้วย มี log ด้วย ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น log 2ตัวนี้ เฮ้ย ตอนนี้เนี่ย เอาจริงๆนะครับ มันเหลืออยู่แค่สูตรเดียวครับ ผิด นี่ 14 11 12 ครับ คือกลุ่มสุดท้าย รองสุดท้ายเมื่อกี้ ทีนี้มันเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ ก็คือ diff a กำลัง u ครับ เฮ้ย อะไร a กำลัง u คืออะไรนะครับ มันแตกต่างกับสูตรที่ 7 ยังไง มันแตกต่างกับสูตรที่ 7 ยังไงนะ ระวังนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่คนไม่คล่องเนี่ยผิดแน่นอนครับ คือ diff u กำลัง n กับ diff a กำลัง u ต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะครับว่า มันต่างกันยังไงครับ พี่รวบรวมเลขกำลังทั้งหมดมาให้แล้วครับ พี่ใบ้ให้ว่า เรียนแล้ว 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 และอันนี้อันใหม่ แค่นั้นเองครับ เรียนไปแล้ว 3 อันนะครับ ก่อนที่เราจะมาเติมคำในช่องว่าง ก่อนที่จะเติมคำในช่องว่าง ให้น้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า u กับ v เป็นฟังก์ชัน เป็นฟังก์ชันนะครับ u กับ v เป็นฟังก์ชัน ส่วน a กับ b เป็นค่าคงที่หรือว่าเป็นตัวเลข โอเคไหมครับ ตอบพี่หน่อยครับ ระวังผิดนะ ตอบดีๆ diff a ยกกำลัง b ได้เท่าไหร่ครับ ใช่ตัวนี้ไหม พี่สอนว่า diff เลขกำลังอย่างนี้ให้ตบกำลังลงมาใช่ไหม แล้วก็ a เนี่ยไอ้ข้างล่างเนี่ยกำลังจะอะไรครับพอตบออกมาเสร็จปุ๊บไอ้นี่กำลังติดลบ1ก็เป็น b ลบ1สิพี่ถูกไหม น้องครับ คือตรงนี้เนี่ยมันจะต้อง ไอตัวข้างล่างครับตัว a จะต้องเป็นฟังก์ชันถูกไหมครับทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับคืออย่างเงี้ยค่าคงที่ ยกกำลังค่าคงที่อย่างเงี้ย ถ้าค่าคงที่ยกกำลังค่าคงที่น้องไป diff มันน้องต้องได้ศูนย์นะครับสมมติว่าน้อง diff 5ยกกำลัง2อ่ะ5กำลัง2คือ25ใช่ไหม5 5 25 diff 25มันได้ศูนย์นะครับ ศูนย์ครับ diff ค่าคงที่อันนี้คือ diff ค่าคงที่ยกกำลังค่าคงที่จะได้ศูนย์นะครับเพราะว่าค่าคงที่ยกกำลังค่าคงที่มันก็เป็นตัวเลขธรรมดานะครับก็คือค่าคงที่ diff ค่าคงที่ได้ศูนย์ทันไหมต่อมาครับข้อที่2นะครับ diff u ยกกำลัง a นะครับ a เป็นตัวเลขธรรมดาอันนี้ใช่ครับ diff u ยกกำลัง a เนี่ยมันคือสูตรเดียวกับสูตรที่7นั่นแหละแต่สูตรที่7เขียนตัว a เป็นตัว n ใช่ไหมครับเห็นตรงนี้เนี่ยเราเปลี่ยนจากตัว n เป็นตัว a คงไม่เป็นอะไรนะมันก็ตบเลขกำลังลงมาครับ a คูณด้วย u ยกกำลัง a ลบ1นะครับเราก็อย่าลืมว่า เรา diff เทียบ x แต่ว่าฟังก์ชันของเราเป็น u นะครับดังนั้นก็ต้องมีการ diff ไส้ด้วยนะครับก็คือ du by dx ครับไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ อ่ะ ส่วนฟังก์ชันยกกำลังอีกตัวหนึ่งที่เราเคยเจอจริงๆมันอยู่ในกลุ่มที่1เหมือนกันนะครับก็คือ u ยกกำลังe ยกกำลัง u นะครับ diff e ยกกำลัง u ได้อะไรครับ diff e กำลัง u ได้ e กำลัง u ปกติจำได้ไหมครับได้ e กำลัง u ปกติแต่อย่าลืมคูณ diff ไส้ด้วยแค่นั้นเองครับก็คือ du by dx ครับ ทีนี้ไอตัวนี้แหละครับคือตัวใหม่ นะครับตัวใหม่ diff a ยกกำลัง u นะครับสูตรของเขาคืออะไรนะครับลองทีที่มันเหลืออันสุดท้ายนะครับกลับไปดูนิดนึงดิ diff a ยกกำลัง u ครับ diff a ยกกำลัง u จะได้เป็น a กำลัง u ln a ครับแล้วก็ diff ไส้ จำไว้ดีๆนะครับ a กำลัง u ln a แล้วก็ diff ไส้ครับ a ยกกำลัง u นะครับ ln a แล้วก็ diff ไส้ เดี๋ยวก่อนจะไปขึ้นโจทย์นะครับอยากให้เราเห็นความแตกต่างนิดนึงครับพี่ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับถ้าเป็นคือจะมี2ข้อนี้ที่จะแบบน้องจะสับสนอยู่ใช่ไหมครับคือข้อนี้ กับข้อนี้มันจะเป็นตัว conflict กันอยู่นะครับตรงนี้กับตรงนี้ พี่ยกตัวอย่างนี้ครับพี่ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพี่ diff diff x ยกกำลัง2 x x กำลัง3แล้วกันนะ diff x กำลัง3เทียบ x อย่างเงี้ยถือว่าเป็นข้อที่2ใช่ไหมครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่า u เป็นฟังก์ชันนะครับแล้วก็ a เป็นค่าคงที่นี่ไง u คือฟังก์ชันของเนี่ยเป็น x แล้วก็ a เป็นค่าคงที่คือ3ใช่ไหมครับ diff ตรงเนี้ยจะได้เป็นอะไรครับเข้าสู่ก็กลายเป็นอะไรตบ3ลงมาครับก็เป็น 3x กำลัง2ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยระวังระวังระวังนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ครับ ข้อนี้เนี่ยมันจะสลับกันก็คือ ถ้าข้อ2เนี่ยมันคือ x ยกกำลัง3อันนี้จะเป็น3กำลัง x ครับ ระวังนะ3กำลัง x ไม่เหมือนกับ x กำลัง3นะครับ3กำลัง x เนี่ยไม่เท่ากับมันจะไม่เท่ากับตรงนี้นะครับ diff มาปุ๊บตบ x ลงมานะครับ แล้วก็กลายเป็น3กำลัง x ลบ1ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ระวังสุดๆของที่สุดเลยนะครับ ตรงนี้พี่เชื่อไหมว่าคนที่ไม่คล่องตรงนี้จะผิดตรงนี้เยอะมากนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะต้องใช้สูตรนี้ครับเป็นสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรใหม่ ก็เป็น diff a กำลัง u จะได้เป็น a กำลัง u ตัวเดิมก่อนครับ จะได้เป็น a กำลัง u ตัวเดิมก่อน a กำลัง u a คือ3ใช่ไหมครับ u คือ x แล้วก็ ln a ครับ ก็คือ ln 3ทันไหมครับ ก็เป็น3กำลัง x ln 3นะครับ แล้วก็ diff ไส้แต่ว่าข้อนี้ diff ไส้มันไม่ได้1มันได้1อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่า u กับ x มันคือตัวเดียวกัน โอเคนะครับ งั้นระวังความแตกต่างระหว่าง2ตัวนี้ดีๆนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ระวังดีๆนะครับ โอเคไหมเดี๋ยวมาดูโจทย์กันครับ มาดูข้อที่3/8นะครับ กันเนาะ ข้อที่3/8นะครับ ข้อแรกมาเลยครับ diff 5กำลัง x นะครับ diff 5กำลัง x ได้เท่าไหร่ครับ ตบ x ลงมา แล้วก็ 5x กำลังลบ1ถูกไหมครับ <laughs> ถูกไหมเพิ่งเตือนไปเมื่อกี้เองไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ คือ diff 5กำลัง x เนี่ย มันไม่ได้เป็นสูตร diff u กำลัง n นะครับ แต่มันคือสูตร a ยกกำลัง u นะครับ นี่เราห้ามมองเป็นสูตรนี้นะครับ เหมือนที่บอกห้ามมองเป็นสูตรนี้ ถ้าฟังก์ชันเอาง่ายๆแล้วกัน ถ้าตัวแปรยกกำลังค่าคงที่เนี่ย มันจะตกกำลังลงมาได้ แต่ถ้าค่าคงที่ยกกำลังตัวแปรเราต้องใช้สูตรนี้นะครับ สูตร a กำลัง u นี้ โอเคไหม งั้นสูตร a กำลัง u เนี่ยอยู่ข้างบนอยู่แล้วเนาะ ข้างบนก็ลอกเขามาเลยครับ ก็คือเรา diff a กำลัง u จะได้ a กำลัง u ln a ใช่ไหมครับ งั้นแสดงว่าตอนนี้ a คืออะไรครับ a คือ5เนาะใช่ไหม นี่ a คือ5แล้วก็ u คือ x อยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไร งั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ ถ้ามันไม่ใช่ x คูณ5กำลัง x ลบ1เนี่ย มันก็จะกลายเป็นอะไร ก็ได้เป็น a กำลัง u ก็คือ5กำลัง x diff 5กำลัง x ได้5กำลัง x ครับ เพราะว่า a คือ5แล้วก็ ln a ก็คือ ln 5ใช่ไหมครับ ทีนี้ตัว u กับตัว x อ่ะ มันคือตัวเดียวกันใช่ไหม ถ้า u ตัว u กับตัว x คือตัวเดียวกัน ก็ไม่ต้อง diff ไส้ก็ได้ครับ ถึง diff เราก็ได้1อยู่ดี โอเค ต่อมาครับ diff 5ยกกำลัง 7x ยังไงดีครับ diff 5กำลัง 7x คืออะไรครับ เดี๋ยวนะพี่จะเอามาเปรียบเทียบให้เราดูดีกว่าเนาะ สูตรนี้ เดี๋ยวลอกหน้านี้มาดีกว่า ปึ๊บ จะได้เปรียบเทียบกันง่ายหน่อย สูตรสุดท้ายครับที่เราเจอ คือตอนนี้นะครับ ตอนนี้ a เนี่ยนะครับ ก็คือ 5 ใช่ไหมปึ๊บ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 แล้วก็ u อะครับ คือ 7x ปึ๊บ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  7x อย่างนี้นะครับ งั้นเราก็เข้าสูตรนี่แหละครับ เราก็แทน a ให้มันถูกแทน u ให้มันถูกก็จบแล้วครับ งั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็น a ยกกำลัง u นะครับ ก็เป็น 5 ยกกำลัง 7x โอเคไหมครับ แล้วก็ ln a นะครับ a กับ u ไม่เหมือนกันนะครับ ln a ในที่นี้ a คือ 5 ถูกไหม ก็ ln 5 นะครับ ทีนี้อย่าลืม diff ไส้ครับ ข้อนี้มี diff ไส้ละ เพราะว่า u คือ 7x ก็ต้องเป็น diff u เทียบ x ก็คือ diff 7x เทียบ x ซึ่งตรงนี้มันก็คือ diff 7x เทียบ x ก็ได้ 7 ใช่ไหม งั้นคำตอบก็คืออะไรครับ คำตอบจะเป็น 7 คูณด้วย 5 ยกกำลัง 7x แล้วก็ ln 5 ครับผม โอเคนะครับ ต่อมาครับผมข้อที่ 3 ข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่ 3 ตอนนี้เนี่ย a คืออะไรครับ a ก็คือ 6 ใช่ไหมครับ ตืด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  a คือ 6 แล้วก็ x กำลัง2บวก 2x อะครับ คือ u ใช่ไหม คือ u ใช่ไหมครับ งั้นเราก็เข้าสูตรเลยครับ ก็คือ diff a กำลัง u ได้ a กำลัง u ครับ ก็ลอกมาเลยครับ diff a กำลัง u ได้ a กำลัง u 6 ยกกำลัง 2x 2 6 ยกกำลัง x กำลัง2บวก 2x ครับ แล้วก็ ln a ใช่ไหมครับ ln a คือ ln 6 แล้วก็ diff ไส้ใช่ไหม ซึ่งไส้ก็คือ diff u u ก็คืออะไรครับ x กำลัง2บวกด้วย 2x ครับ แล้วก็หารด้วย หาร by dx นะครับ ตรงนี้เนี่ย diff x กำลัง2บวก 2x diff x กำลัง2ได้อะไรครับ ได้ 2x diff 2x ได้ 2 ถูกไหมครับ น่าจะทันเนาะ ไอ้พวกพื้นฐานพวกนี้นะครับ diff ฟังก์ชันพวกนี้ก็เจอกันมาบ่อยแล้ว ก็ตอนตอบนะครับ ก็จัดเรียงนิดนึงครับ พี่จะให้ 2x บวก2ขึ้นก่อนแล้วกันครับ 2x บวก2ขึ้นก่อนนะครับ แล้วพี่ก็จะตามด้วย 6x กำลัง2บวก 2x ครับ 6 ยกกำลัง x กำลัง2บวก 2x แล้วค่อยตามด้วย ln นะครับ สลับที่กันได้บ้างนะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีความถูกต้องความถูกผิดอะไรนะครับ ตรงนี้ก็น้องจะเขียน ln 6ไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ต่อมาครับผมข้อที่ 4 ครับ ข้อที่ 4ข้อที่ 4 นี่ดูลำบากปะดูแบบวุ่นวายเนาะ มันจะต้องมายกกำลัง x อะไรอีกนะครับ ยกกำลัง e กำลัง x อีก ตอนนี้เรามา spot ก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัว a คืออะไรครับ ตัว a คือ 3แล้วก็ u คือ e กำลัง x ถูกไหมครับ อ่ะก็ได้เป็นอะไรครับ diff e กำลัง diff a กำลัง u ได้ a กำลัง u ln a งั้น diff 3กำลัง e กำลัง x ก็ได้เป็น 3 ยกกำลัง e กำลัง x แล้วก็ ln 3 แล้วก็ diff u ก็คือ diff e กำลัง x นะครับ by dx ซึ่ง diff e กำลัง x นะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ diff และ integrate ไม่เปลี่ยนไปครับ ก็คือ diff e กำลัง x ก็ได้ e กำลัง x เหมือนเดิมนะครับ งั้นตรงนี้จะได้เป็น e ยกกำลัง x คูณกับ 3 นะครับ เอานี้ขึ้นก่อนก็ได้ 3 ยกกำลัง e กำลัง x นะครับ คูณด้วย e กำลัง x ครับ ทันไหมครับ เป็นไงบ้าง เริ่มมึนๆกับสูตรหรือยังครับ แต่ใครที่ยังไม่งงไม่อะไรนะครับ เก่งมากนะครับ นี่เราคุยกัน 30 สูตรภายในไม่กี่ชั่วโมงเลยครับ ประมาณ หลักว่าน่าจะไม่น่าจะเกิน 3 ชั่วโมงนะครับ 30 สูตรเนี่ยนะครับเราพากันทำจนครบทุกสูตรเลยนะครับ แล้วถ้าใครเคลียร์เนี่ยรับรองได้ครับ ในมหาลัยก็ไปนั่งกระดิกเท้าฟังแรกๆได้เลยครับ พี่เชื่อว่าน้องเข้าใจหมดแน่นอน โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่ 5 ครับผม ข้อที่5เนี่ยมันเป็นการ diff อย่างแรกเลยคือน้องพุ่งไป diff 2x ก่อนไหม หรือพุ่งไป diff e ยกกำลัง x กำลัง2ไหม ก็ไม่เนาะ คือเราก็ต้องมองความโครงสร้างดีๆก่อนใช่ไหมครับ ก็คือมันเป็นฟังก์ชันผลหารกันระหว่าง 2 ยกกำลัง x กับ e ยกกำลัง 2x ถูกไหมครับ งั้นเราก็ต้องมามองว่าอุ๊ยอันนี้บนนะครับ อันนี้ล่าง เราก็ต้องแสดงการ diff ผลหารก่อนนะครับ แต่ว่าพอ diff ผลหารเสร็จไม่ต้องกลัวครับ มันจะเจอ diff 2กำลัง x มันจะเจอ diff e ยกกำลัง x กำลัง2แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มองไป diff ผลหารก่อนครับ diff ผลหารสูตรว่าไง ล่าง diff บน ล่าง diff บน ล่างก็คือ e ยกกำลัง x กำลัง2 diff บนก็เป็น diff บน ลบบน diff ล่าง บนคือ 2x diff ล่างก็คือ diff e กำลัง x กำลัง2ส่วนด้วยล่างยกกำลัง2โอเคนะครับ ก็ล่างยกกำลัง2ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ครับ ระวังระวัง ยกกำลัง2 ตรงนี้ก็ทำการ diff แต่ละตัวครับผม diff 2กำลัง x ใช่ไหมครับ ก็ได้เป็นอะไร 2กำลัง x ln 2ใช่ไหมแล้วก็ ไม่ต้อง diff ไส้เพราะว่า u กับ x คือตัวเดียวกัน ต่อมาครับ diff e ยกกำลัง x กำลัง2ได้อะไรครับ จำได้ไหมว่ามันมีสูตร diff e กำลัง u ใช่ไหมครับ diff e กำลัง u ได้ e กำลัง u แล้วก็คูณด้วย diff ไส้จำได้ไหมนี่ diff e กำลัง u ได้ e กำลัง u แล้วก็ diff ไส้นะครับเดี๋ยวพี่ลอกมาให้ คือปกติเราเจอแต่ e กำลัง x ใช่ไหมครับ diff e กำลัง x มันได้ e กำลัง x จริงครับ แต่ว่าถ้า diff e ยกกำลัง x กำลัง2เนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้ สูตร มันไม่สามารถที่จะ มันต้อง diff ไส้นะครับ ถ้ามันต้อง diff ไส้ก็อย่าลืม diff ไส้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ เจ้านี่นะครับคือ u ใช่ไหมตึ๊ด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 คือ u นะครับ งั้น u ตัวนี้คือ x กำลัง2นะครับdiff e กำลัง u ได้ e กำลัง u ครับ ไม่เถียงครับ ก็ได้ e กำลัง u u คือ x กำลัง2แล้วก็คูณด้วย diff ไส้ นะครับ ก็คือ diff u ใช่ไหม u คือ x กำลัง2นะ หารด้วย dx นะครับ diff ตัวนี้ได้เป็น diff x กำลัง2ทุกคนรู้เนาะได้ 2x ครับ แล้วนะครับงั้นตรงนี้เนี่ยครับก็จะได้ตรงนี้เป็น 2x คูณด้วย e กำลัง x กำลัง2ครับ โอ้โห ค่อนข้างยาวนะครับข้อนี้ อ่ะลุยต่อครับ แทนค่าเข้าไปนะครับ จัดเรียงให้มันถูกต้องนะครับ ก็คือ 2กำลัง x 2กำลัง x ln 2พี่เอา ln 2ขึ้นก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ค่อยคูณด้วย e กำลัง x ตัวนี้ครับ คูณ e กำลัง x กำลัง2แล้วก็ลบกับมีอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ดูวุ่นวายแล้ว อ่ะตอนนี้ก็คืออะไรครับ2กำลัง x คูณอยู่กับ2คูณด้วย x คูณด้วย e กำลัง 2x ใช่ป่ะ นะครับ งั้น 2 มันคือค่าคงที่เพียงตัวเดียว ซึ่งควรจะจัดไว้ข้างหน้านะครับพหุนามตามขึ้นมาครับ x กำลัง 1 ตามมา ก็จะเป็น 2x นะครับ แล้วก็คูณด้วย พี่เอา 2กำลัง x ขึ้นก่อนละกัน แล้วก็คูณด้วย e กำลัง x กำลัง2นะครับ แล้วก็หารด้วย น้องจะเขียนเป็นเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับ เพราะกำลังมันเยอะ หรือจะเอา 2 เข้าไป ถ้าอย่างเงี้ยเราเอา 2 เข้าไปคูณกับ x กำลัง2ได้นะครับ จะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะ คือตัวนี้ครับ คือ e ยกกำลัง x กำลัง e ยกกำลัง x ยกกำลัง2ทั้งหมดกำลัง2อ่ะ มันคือเอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน 2 ตัวนี้มาคูณกันได้จะได้ปะ จะตอบนี้ก็ได้นะครับ e กำลัง 2x กำลัง2ก็ได้ครับ ก็จะเป็นคำตอบ